เมนูวันหยุดของแม่อ้อยนะคะ เมนูง่ายๆค่ะ กะเพรากุ้งไข่ดาวราดข้าวนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นกุ้งนะคะ ตัวนี้แม่อ้อยซื้อมาแล้วก็นำมาปอกเปลือกทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ปอกเปลือกผ่าหลังเอาเส้นดำออกนะคะ ตัวนี้จะเป็นกะเพราค่ะ ตามชอบเลยนะคะ ส่วนผักที่แม่อ้อยจะใส่ก็คือข้าวโพดอ่อนแล้วก็เป็นพริกไทยนะคะ ปลูกหลังบ้านแม่อ้อยเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นพริกกระเทียมสับนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นไข่สองฟองค่ะ เป็นไข่เป็ดนะคะ ส่วนผสมอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยไปดูพร้อมกันค่ะ ก่อนอื่นใส่น้ำมันลงไปก่อนค่ะ น้ำมันเราเริ่มร้อนค่ะแม่อ้อยใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ใครที่อยากให้ไข่ดาวแบบเป็นฟองใหญ่ๆนะคะ แยกไข่ดาวกับไข่ขาวออกจากกันนะคะ แล้วก็ เอาไข่ขาวลงไปทอดก่อนแล้วค่อยตามด้วยไข่แดงนะคะ อันนี้เขาจะได้ฟองใหญ่ค่ะ สุกมากสุกน้อยแล้วแต่ชอบนะคะ ของแม่อ้อยก็ประมาณนี้นะคะ ยางมะตูมค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ ตักน้ำมันออกนิดนึงนะคะ ใส่ตัวนี้ลงไปเลยค่ะ พริกกระเทียม ผัดให้หอมนะคะ โอเค พริกกระเทียมแล้วก็หอมแล้วค่ะ แล้วใส่ตัวนี้ลงไปเลยค่ะ กุ้งนะคะ โอเค กุ้งเราสุกไป สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มปรุงเครื่องเลยนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปก่อนค่ะ นี่นะคะ เสร็จตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ ผงปรุงรสปลายช้อนนะคะ เสร็จแล้วก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จนะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ข้าวโพดอ่อนแล้วก็พริกไทยนะคะ ผักนี่คือใครจะใส่ไม่ใส่ก็ไม่ คือจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ พอดีวัตถุดิบแม่อ้อยมี หลังบ้านค่ะ ต้องขอจัดนิดนึงค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอชิมรสชาติดูก่อนนะคะ อืม โอเค อร่อยแล้วค่ะ นี่แม่อ้อยก็โรยด้วยตัวนี้ค่ะ กระเพรานะคะ จัดเป็นส่วนเช่นเคยค่ะ น้อยชอบกินผักค่ะ แล้วอีกอย่างผักของเราก็ปลอดสารนะคะ แค่นี้เอง อาหารจานเดียวของเราก็เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่นะคะ ข้าวที่เราเตรียมไว้นะคะหนึ่งถ้วยนะคะ เราก็จะราดด้วยตัวนี้ค่ะ กะเพราของเรานะคะ เมนูวันหยุดของแม่อ้อยนะคะ นี่นะคะ เสร็จทีนี้เราก็จะมาโปะด้วยตัวนี้ค่ะ ทำกันง่ายๆค่ะ หรือว่าใครจะกินพร้อมพริกน้ำปลาก็ยิ่งจะแซ่บนะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอ้อยอิงเขานะคะ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ